คือฝั่งที่เราเขียนคิ้วแล้วก็ฝั่งนี้ยังไม่เขียน นี่ไงเขาถึงได้บอกว่าคิ้วคือมงกุฎของหน้า soft liner เบาๆที่หางตา นี่แค่นี้ก็ได้แล้วโอ้โอ้แบบไม่ต้องตัดต่อเลยอะ ถ้าใครมาพัทยานะคะ ก็มาจุดนี้ได้ ก็มาอัปเดตความติดทนกันเลยดีกว่า สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ หน้าเต็มกันแบบสุดๆเลยนะจ๊ะ แต่ว่ายังขาดอะไรอยู่ ยังขาดอะไร <laughs> คือ มันต้องมองออกหรอไหมว่ายังไม่มีคิ้วค่ะ แล้วก็แบบเอออายไลเนอร์ก็ยังไม่มีนะจ๊ะ เพราะว่าวันนี้นะจะมาป้ายยาที่เขียนคิ้วจาก AR ค่ะ แบรนด์ถูกและดีนะคะ ที่มีขายใน เซเว่น อีเลฟเว่น นะคะ ซึ่ง product ที่เราจะมาป้ายยากันนั่นก็คือตัวนี้เลยจ้า นี่ ตัวนี้ชื่อว่า AR Ultra Fine Brow Pencil นะคะ ราคาก็อยู่ที่ เก้าสิบเก้า บาทนะทุกคน แล้วตัวนี้เนี่ยมาในรูปแบบ two in one นะคะ สามารถเขียนคิ้วได้ แล้วก็นี่กรีดตาได้ด้วยนะคะ เป็นแบบ soft liner ซึ่งบอกเลยว่าเทรนด์ soft liner กำลังมามากๆ เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะชอบกรีดแบบ soft liner นะ จะไม่ค่อยกรีดตาที่แบบเป็นเส้นดำๆคมๆแล้วเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าการกรีดแบบนี้เนี่ยมันจะช่วยให้ตาของเราดูไม่ค่อยดุอะไรเงี้ยดูหวานละมุนนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้นะจะมาเขียนคิ้วให้ดูแล้วก็กรีดตาให้ดูกันนะคะ ด้วยสิ่งนี้มาดูกันว่าเฮ้ยสีมันประมาณไหนเขียนยังไงนะคะ ก็ซูมมันเข้ามาแล้วนะคะ จะได้เห็นรายละเอียดกันชัดเจนค่ะ อย่างแรกเลยแล้วก็มาดูที่แพ็กเกจนะคะ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะทุกคนแคปได้เลยค่ะเผื่อใครที่แบบจะไปตามๆอันนี้เป็นข้อมูลด้านหลังของเขานะ เดี๋ยวขออนุญาตใช้เวลาแกะแป๊บหนึ่ง ชึบชึบ นี่นะจ๊ะนี่นะจ๊ะแล้วก็เขาจะมีสองด้านด้วยกันนะทุกคน ด้านแรกเนี่ยก็จะเป็นนี่ค่ะ ที่เขียนคิ้วซึ่งมันแบบโหเล็กมาก ไม่แน่ใจว่ากล้องมันจะโฟกัสเห็นชัดเจนไหมทุกคนว่าเออมันเล็กจริงนะ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งนะคะ จะเป็นแปรงนี่ คือแนทก็ชอบที่เขียนคิ้วที่มีแปรงมากๆเลย เพราะว่าการหวีขนคิ้วมันจะทำให้คิ้วอ่ะมันดูดีมันดูแพงขึ้นมาจริงๆนะ คิ้วเราต้องเรียงเส้นค่ะ อย่างแรกนะคะ เดี๋ยวขอปัดคิ้วพอเป็นวิธีก่อน แล้วที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งเลยนะ ถ้าสมมติว่าคิ้วใครไม่ค่อยเป็นระเบียบ คือเหมือนมันมีลูกคิ้วเยอะๆอะแนะนำว่าให้กันคิ้วก่อนที่จะเขียนคิ้วนะคะ มันจะได้เออเป็นรูปเป็นทรงมากยิ่งขึ้น และทีนี้ก็มาเขียนกันค่ะ คือมันเป็นที่เขียนคิ้วที่ไม่ต้องคิดอะไรเยอะเลย อุ๊ย แต่เดี๋ยวก่อน ลืมลืม ให้เพื่อนๆได้เห็นสีที่เขียนคิ้วก่อนนะทุกคน ว่ามันแบบเป็นน้ำตาลประมาณไหน อ่า มันก็จะเป็นน้ำตาลธรรมชาตินะคะ น้ำตาลออกเข้มนะคะ เหมาะกับคนที่แบบผมสีเข้ม ผมน้ำตาลเข้ม ผมดำนะ ซึ่งวิธีการเขียนคิ้วของเนี่ยง่ายๆเลยก็คือเราจะเริ่มจากการ เขียนที่ กรอบเส้นนะคะ แบบกรอบคิ้ว แล้วก็จะเน้นที่ตรงบริเวณหางคิ้วก่อน แน็กจะเริ่มจากหางคิ้วก่อนเป็นประจำเลยอะไม่รู้ว่าคนอื่นเริ่มจากตรงไหนนะ แต่แน็กชอบเริ่มจากหางคิ้วก่อน สกิดสกิดไปนะทุกคนสกิดสกิดถมถมถม ด้วยความที่สีมันธรรมชาติอะก็ไม่ต้องกลัวว่าเขียนแล้วคิ้วมันจะปิงนะคะจากที่ลองนะคะเนี่ยขอพูดตามตรงเลยนะว่าแบบ มันไม่ได้มีความนิ่มขนาดนั้นอะแบบนิ่มมากนะแต่ว่าข้อดีของเขาที่มันไม่ได้นิ่มมากก็คือหัวดินสอเขาอะจะไม่ได้หักง่ายบางตัวคือมันนิ่มมันเออดีก็จริงนะแต่ว่ามันหักง่ายมากแต่ว่าอันเนี้ยมันจะไม่ได้หักง่ายนะคะแต่ถ้าใครอยากให้คิ้วมันเออเห็นชัดคมเข้มก็ปัดมาแถวตรงช่วงกลางคิ้วได้นะ นี่ แล้วอย่าลืมนะคะแปรงนี่คือสำคัญสุดๆเราจะต้องคอยปัดขนคิ้วคอยเกลี่ยให้ทุกอย่างมันมีความเป็นธรรมชาติไม่ดูเป็นก้อนๆอะ มาดูความแตกต่างนะคะอันนี้ก็คือฝั่งที่เราเขียนคิ้วแล้วก็ฝั่งที่ยังไม่เขียนนี่ไงเขาถึงได้บอกว่าคิ้วคือมงกุฎของหน้าคือถ้ามีคิ้วนะคะคิ้วสวยอะมีชัยไปกว่าครึ่งทีนี้เราก็มากันกับการเขียน soft liner นะคะก็บอกเลยว่าไม่ยากแต่อาจจะยากนิดนึงสำหรับแน็กที่ต้องเขียนไปแล้วก็มองกล้องไป <laughs> เป็นกำลังใจให้ดิฉันด้วยนะอ่ะอย่างแรกเลย ดึงขึ้นมานิดนึงเพื่อให้หนังตามันตึงหน่อยๆเราจะเริ่มจากตรงหางตานะทุกคน นี่ เห็นไหม และแน็กจะไม่ได้เขียนตั้งแต่หัวตามาจนถึงหางตานะคะแค่เขียนหางตาก็สวยแล้วเดี๋ยวขอถมเพิ่ม ชึบ นี่แค่นี้เลยค่ะทุกคนแล้วเราก็จะได้ soft liner นะคะที่ทำให้ตาของเราอ่ะมันดูยาวขึ้นมานิดนึงแต่ก็ไม่ได้ดูเป็นเส้นชัดเจนให้แบบเอ้ยมันตัดชึบเลยนะมันจะค่อยๆเห็นนะเป็นเงาขึ้นมาหน่อยๆกำลังดีมาค่ะกรีด อายไลเนอร์ soft liner เบาๆที่หางตา นี่แค่นี้ก็ได้แล้วโอ้โอ้แบบไม่ต้องตัดต่อเลยอะเธอ อ่ะแต่ก็เอาเพิ่มหน่อย คือตอนนี้กล้องโฟกัสอะไรอะกล้องโฟกัสอะไรเอ่ย นี่ โอเคค่ะก็เขียนคิ้วแล้วก็ทำ soft liner เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะง่ายมากสาวก็ไปลองทำตามกันดูค่ะโอเคค่ะทีนี้เราก็มาถึงขั้นตอนของการทดสอบความติดทนแล้วนะทุกคนก็แน็กได้ทำการไปทดสอบมาแล้วเรียบร้อยนะคะเดี๋ยวจะขึ้น footage ให้ดูเลยนะว่าวันนั้นอะแน็กเขียนคิ้วประมาณไหน soft liner ประมาณไหนนะคะแล้วก็มาดูกันว่าพอผ่านไปแล้วท้ายวันเนี่ยคิ้วของเราจะยังติดทนดีอยู่หรือเปล่านะคะ
โอเคค่ะ ก็มาอยู่กันบนรถแล้วนะคะสำหรับกิจกรรมในวันนี้ยังไม่มี plan อะไรเลย คือยังไม่ได้เลือกร้านด้วยซ้ำคือคิดไว้ว่าเดี๋ยวจะไปหาอะไรอร่อยๆนะคะกินกับเพื่อน คือเป็น feel ว่าฉลองวันเกิดย้อนหลังของเพื่อนนะคะ ก็อาจจะแบบไม่ได้เห็นหน้าเพื่อนเท่าไหร่เพราะนางบอกว่านางยังไม่พร้อม โอเค ยังไม่ออกก็ยังไม่ออก <laughs> แต่ว่าเดี๋ยววันนี้เราจะไปหาถ่ายรูปเล่นกันด้วยนะคะ เดี๋ยวคิดอีกทีหนึ่งแล้วกันว่าจะไปไหน คือตอนนี้มีในหัวแล้วหนึ่งที่ ไปลุ้นกันค่ะว่าเราจะไปไหน มาถ่ายรูปเล่นกันค่ะ ตรงนี้มันจะเป็นโซนที่แบบ เนี่ยเธอดูดิ เธอดู
น่ารักจัง
ตรงนี้จะเป็นโซนเอ่อก่อนลงเขาอะทุกคนมันจะมีทางลงไปทะเลนะคะ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นโซนโรงแรมนะคะ แล้วเขาก็จะมี เฟื่องฟ้า ไว้ถ่ายรูป เธอดู สวยอะ เดินผ่านประจำเวลามาเดินเขา แต่ไม่เคยถ่ายรูปเลย <laughs> ไม่เคยแบบว่า มาแต่งหน้าตั้งใจถ่ายรูป วันนี้แหละ เราจะต้องได้รูปกลับไป
นี่เนี่ยเซตเนี้ยคือสี่รูปนี้คือแบบปังเออได้แล้ว
นี่ ได้แล้ว ถ้าใครมาพัทยานะคะ ก็มาจุดนี้ได้ นี่ถ้าแบบมีแดดจะยิ่งสวยกว่านี้อีก กว่านี้ไม่มีแดดนะคะ มื้อเย็นมากินที่ Chocolate Factory ค่ะ ว้าว ว้าว
เหมือนเดิม
ซ้อมมาเดทกับผู้ชาย
อ๋อแน็กซ้อมเหรอ
ซ้อม ซ้อมเผื่อมาเดทกับผู้ชายแล้วกินแบบนี้ คุณนา ไก่ผักขมอบชีส
อืมอืม
ผักลวก
อร่อยนะ
อร่อย อืม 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 อืม
ไม่แกต้องกินแยกชั้นก่อนเพราะมัน แกต้องกิน
ให้มันไล่ layer ไง
เออแกกินแยกเออแกกินข้างล่างก่อนแล้วแกก็กินข้างบน
เออเปรี้ยว
เสร็จแล้วแกก็มารวมกัน
อืม ชอบข้างบนอ่ะ ข้างบนไม่มีรสชาติ เหมือนแบบวันเกิดตัวเองเลยอ่ะ มีความสุขกว่าเจ้าของวันเกิด
<laughs>
มาถ่ายรูปกลางคืนกันต่อนะคะ คือวันนี้ใช้หน้าให้คุ้มเวอร์ เดี๋ยวจะไปถ่ายรูปตรง ใช่ค่ะ จุ๊บตรงนู้นนะฮะ ตรงนู้น บรรยากาศกลางคืนพัทยาในวันธรรมดานะคะ วันนี้คนค่อนข้างน้อยนะ ปกติคนจะเยอะมาก
นี่ก็เยอะแล้วนะ
<laughs> เออ แต่ก็เยอะอยู่ อุ๊ย ในกล้องน่ากลัวอยู่เหมือนกันนะ น้ำออกเขียวๆ สวัสดีจ้า
หมาเล่นน้ำได้งงมาก
หมาใครอ่ะ
หมาเล่นน้ำได้ เอา
อ่ะอันนั้นก็เด็กเล่นน้ำ
เด็กเล่นน้ำก็หมา
วิวกลางคืน มีน้องเล่นน้ำอยู่ข้างหลังนะคะ ลูกใครเอ่ย อันนี้ก็กลับบ้านกันมาแล้วนะคะ ก็ให้เพื่อนเนี่ยมาช่วยดูเรื่องอาการปวดหลังของแนงนะ นะยังไม่หายปวดหลังเลยค่ะทุกคน แล้วก็เออมีการโยคะเบื้องต้นนะคะ แบบพอเป็นพื้นฐานอะไรเงี้ยนะก็พยายามที่จะทำให้ได้เกือบทุกวันเนาะ เออยืดเส้นบ้างอะไรบ้างเผื่อมันจะดีขึ้น โอเคค่ะ ตอนนี้ก็ผ่านมาแล้วประมาณ เจ็ดชั่วโมงครึ่งได้นะคะ ก็มาอัปเดตความติดทนกันเลยดีกว่าจ้า จากที่มองในตอนนี้นะทุกคน
คิ้วยังอยู่ดีมากอะเถิบมาให้ดูกันใกล้ๆ sis แบบซูมเลยเห็นปะหางคิ้วยังอยู่ไม่กุดนะคะ นี่ค่ะ เฮ้ยเธอ คืองานคิ้วเนี่ยเป๊ะมากนะคะ ส่วนอายไลเนอร์นะคะอ่ะประมาณนี้เห็นปะโอเคนะ โอเคเลย เห็นปะที่เราได้ทำ soft liner ไปนะคะ อืมมันก็มีนะว่ามันมีจางๆไปบ้างเล็กน้อย แต่ว่ามันก็ยังไม่ได้แบบหายไปเลยซะทีเดียวนะคะ ส่วนใต้ตาที่เราได้เขียนไว้อ่ะก็ยังอยู่นะทุกคน แต่ว่าอาจจะ messy นิดนึงตรงใต้ตา เพราะว่าก่อนหน้านี้เราทำ dolly eye ใช่ปะมันจะมีพวก shimmer glitter ด้วยให้เราทาตรงนี้ แล้วมันตกร่องเห็นปะเนี่ยมันจะมีเส้นๆตรงนี้ของแน็กอะแน็กก็มือไปแบบเกลี่ยๆถูๆนะคะ จนมันอาจจะแบบมีหลุดๆปนๆไปบ้างเนาะ แต่โดยภาพรวมนะคะ ติดทนดีนะ อันนี้แน็กไม่แน่ใจว่าแบบถ้าเราไปทำกิจกรรมที่มัน advance เช่นแบบไปดำน้ำไปเล่นน้ำทะเล ไปว่ายน้ำสระอะไรอย่างเงี้ย มันจะทนไหมนะคะ แต่ว่าถ้าเอาในเบื้องต้นสำหรับ everyday ไปเรียนไปทำงานไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ย ผ่านค่ะ ติดทนนะคะ อยู่รอดทั้งวันแน่นอน ฮัลโหล ตัดภาพมากันที่ปัจจุบันแล้วนะคะ ก็มาพูดคุยสรุปกันเลยดีกว่านะคะ กับที่เขียนคิ้วของ AR ตัวนี้จ้า อย่างแรกเลยก็คือพูดตามตรงมันเหมือนแบบไม่ต้องพูดอะไรมาก คือมันก็เป็นที่เขียนคิ้วที่ก็ถูกและดี มันไม่ได้มีอะไรที่หวือหวา แต่มันเป็น standard ที่ เก้าสิบเก้า บาทซื้อมาแล้วใช้ได้นะคะ เขียนคิ้วได้เขียน soft liner ได้นะคะ แต่ว่าเน็กอาจจะมีนิดนึงตรงที่แบบถ้าใครคาดหวังความนิ่มอะเออแบบนิ่มเลยนะ มันจะไม่ได้แบบนิ่มขนาดนั้น มันจะมีความสู้มือหน่อย คือต้องใช้แรงกดขึ้นมานิดนึงนะคะ มันถึงจะแบบเออมาเป็นเส้นนะคะ เห็นชัดเจนอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งในเรื่องของการเขียนคิ้วเนี่ยก็โอเคนะคะ ส่วน soft liner ก็ได้อยู่ ถ้าสมมติว่าแน็กมี inliner ของแน็กอยู่แล้วเนี่ยแน็กก็คงจะใช้ inliner ของแน็กนะคะ แต่ว่าถ้าเราไม่มีจริงๆอ่ะ คือตัวเนี้ยมันก็สามารถที่จะใช้แก้ขัดได้ใช้แทนกันได้นะคะ เห็นปะมันก็แบบเป็นเส้น soft liner ที่สวยได้เหมือนกันนะ ก็ใครที่สนใจตัวนี้นะคะ สามารถที่จะไปตามๆกันได้เลยนะที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ค่ะ ราคาก็อยู่ที่ เก้าสิบเก้า บาทนะคะทุกคน โอเคสำหรับวันนี้นะคะไม่มีอะไรแล้ว แต่ว่าก่อนจากกันนะคะ อย่าลืมกดไลค์เป็นใจให้กันนะคะ ตรงนี้นะ กดไม่ยากเลย ฝากกดไลค์ให้หน่อยนะ แล้วก็ใครที่ยังไม่ได้กด subscribe นะคะ ก็กด subscribe กันได้เลยค่ะ แล้วก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เหมือนเดิมเลยนะคะสำหรับวันนี้ค่ะเนี่ยก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย